กราบนมัสการพระครูวิบูลย์วุฒิกร เจ้าคณะอำเภอนามน คณะสงฆ์ทุกๆรูป และคณะกรรมการทุกๆท่าน พวกดิฉันมาจากวัดศรีสะอาดนามน ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ มาเมื่อนี้จะมาขับร้องสรภัญญาในกลอนนางสุชาดา ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ บัดนี้จะได้กล่าว
เป็นเรื่องราวสุชาดา เกิดมาเป็นมนุษย์ กรรมไม่สุดเป็นนกยาง บำเพ็ญนี้ได้ค่ะ ปฏิบัติเรื่องของธรรม หมดกรรมในชาตินี้ ได้เกิดดีในที่สุด เกิดมาเป็นมนุษย์ หาพิสูจน์คือความดี สุดท้ายยังไม่ลืม เรื่องของธรรมนางยังมี ความดีเป็นของสุชา ได้เป็นการดาผู้ประเสริฐ นางนี้กินมันคง และได้ปรงหมดทุกอย่าง ใครเห็นก็สนใจ แต่นางไม่พูดกับ ชาย ต่างหน้า จำแต่สิ้น ตามพระอินทร์ที่ได้สร้าง พระอินทร์แปลงร่างมา พอ ถึงหน้า ก็รู้ดี นารียังจำศีล บ่ ได้ศีลแห่งของธรรม อินทาเลยปรีดา เอาชาดา นั้นไปครอง สมปองบนสวรรค์ ความสุขสันต์บังเกิดนี้ความ สุขสันต์บังเกิดนี้ เป็นการอันสมควรมวลดิฉันขอกราบลา วันพา หมดทุกท่านที่มางานในวันนี้ที่มางานในวันนี้ โชคดีกันเถิดนะ โอกาสหน้าค่อยพบกัน พวกดิฉันขอลาแล้วพาคุณแก้วสามประการพระคุณแก้วสามประการ ทุกท่านที่มานี้ จงสุขีและมีชัย ลาไป ที่หน้ามนหยุดแสดงไว้เท่านี้หยุด แสดงไว้เท่านี้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จบที่เรียบร้อยนะคะที่ลงไปนั้น
ผิดขออภัยด้วยค่ะเด้อ
วัดศรีสะอาดนามนนะคะขอเสียงปรบมือค่ะ ทีมต่อไปนะคะ